สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนวันนี้สร้างศิลป์เติมจินตนาการกับครูเอวันนี้ครูเอจะมีจุดมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะให้นักเรียนได้ดูกัน แต่นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าจุดเล็กๆนะคะที่เราเห็นมันเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นต่างๆมากมายเลยที่เราเห็นได้ในงานศิลปะหรือแม้แต่งานศิลปะบางอย่างที่นักเรียนได้ ลงมือทำกันไปแล้วนะคะคราวนี้อยากรู้แล้วหรือยังว่าวันนี้ครูเอจะเอาจุดมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะได้อย่างไรถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราจะต้องร่างภาพออกมาค่ะวันนี้ครูเอจะทำเป็น ภาพง่ายๆแล้วกันนะคะเรามาทำตามกันนะก่อนอื่นครูเอจะร่างภาพเป็นวงกลมคำว่าร่างภาพคือการใช้ดินสอนะคะ ทำลักษณะคล้ายๆการวาดลงไปแต่เราจะไม่ กดมือนะคะเพราะว่าถ้าเรากดมือไปแล้วเวลาที่เราลบหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันจะทำให้กระดาษของเราเป็นรอยวันนี้ครูเอจะทำเป็น ลูกเชอรี่แล้วกันเนาะ2วงแบบนี้เลย ทำ2วงเชอรี่ของเราเป็นวงกลม1วง2วงต่อจากนั้นเรามาเติม ก้านให้กับเชอรี่กันค่ะ นี่ก้านของครูเอทำแบบนี้เลย1วาดเป็นก้านแบบนี้ ชึบ 2ชึบ แบ่งก้านมาให้เพื่อนด้วย แบบนี้เลยค่ะ ส่วนไหนที่เราไม่ใช้เราก็เดี๋ยวเราจะลบออกได้นะคะต่อมาเรามาวาดใบกัน ใบของครูเอเป็น วาดโค้งลงมาแบบนี้ ลากลงมาค่ะฟึบ ก็ลากมาแบบนี้เลย ตอนนี้เราจะได้เชอรี่แล้วนะคะ ต่อจากนั้น เราเตรียมปากกาหมึกซึมที่เรามีค่ะ มา ตัดเส้นขอบของเส้นค่ะที่เราต้องการที่จะใช้ เส้นไหนเส้นจริงเราก็ตัดตามเส้นนั้นนะถ้าเส้นไหนที่เราไม่ใช้เราก็ไม่ต้องตัดค่ะ ครูเอจะเริ่มตัดเส้นแล้วนะ ครูเอเริ่มจาก ก้านของเชอรี่ก่อนแบบนี้เลย เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว คราวนี้แหละค่ะ สิ่งที่เราจะต้องใช้คือ เมื่อตอนต้นคลิปครูเอบอกแล้วว่าเราจะมาใช้จุดในการสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะกัน วิธีการคือให้นักเรียน จุดลงไปบนภาพของเรา จุดลงไปเลย วิธีการจุดนะคะ เราจะตั้งปากกาตรงๆแบบนี้ แล้วก็จุดลงไป เราจะตั้งจุดลงไปแบบนี้เลยค่ะ จุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนไหนที่เราต้องการให้เข้ม เราก็จะใช้จุดนี้ถี่หน่อย ถี่ๆคือจุดของเราจะตั้งไปนะคะ ถ้าเราจับปากกาเป็นแนวนอนแบบนี้ เส้นที่ได้นะคะ มันจะมาเป็นขีดแบบนี้ ขีดแบบนี้มันไม่ใช่จุด เพราะฉะนั้นเราจะจับปากกาตรงๆค่ะ แล้วเราก็จิ้มลงไปบน ผลไม้ ลูกเชอรี่ของเรา ถ้าเราต้องการให้ ตรงไหน เข้ม เราจะจุดลงไปทีๆแบบนี้เลย ถ้าส่วนไหนที่เราต้องการให้มันอ่อน เราก็จะจุดห่างๆหน่อย แบบนี้เลย ครูเอเริ่มจุดแล้วนะ ตอนนี้จุดของครูเริ่มไปทั่วของผลเชอรี่แล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า บางอันครูเอจะจุดแบบถี่มาก เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ ไม่โดนแสง เราจะกำหนดให้พระอาทิตย์ส่องแสงมาด้านหนึ่ง แล้วส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ มันจะเป็นส่วนที่ไม่โดนแสง เพราะฉะนั้นตรงส่วนที่ไม่โดนแสง มันก็จะมีเงาหน่อย เหมือนเวลาที่นักเรียนไปตั้งของไว้ บริเวณด้านนอกบริเวณที่มีความสว่างค่ะ ส่วนไหนที่โดนแสง มันก็จะสว่าง แต่ส่วนไหนที่ ไม่โดนแสงมันก็จะมีเข้มๆหน่อย ในรูปของเราก็เหมือนกัน ถ้าส่วนไหนที่ไม่โดนแสง จุดมันก็จะต้องทำไมคะ มันก็จะต้องถี่ๆหน่อยใช่ไหม เพราะว่ายิ่งจุดถี่มากเท่าไหร่ ความเข้มของหมึกปากกาของสีที่เรามองเห็นมันก็จะมากขึ้นเท่านั้น เห็นไหมบริเวณนี้ครูเอทำให้จุดมันห่างขึ้น เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่มันโดนแสงค่ะ ถ้ามันเป็นส่วนที่โดนแสงบริเวณนั้นมันก็จะมีลักษณะที่เป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีสว่างนั่นเอง การทำให้มันดูสว่างขึ้นก็คือ นักเรียนก็จุดให้มันห่างๆหน่อย แบบนี้เลย ตอนนี้มีใครเป็นแบบครูเอแล้วบ้างเอ่ย โอเค นี่คือในเบื้องต้นที่นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยว นักเรียนก็จะทำไปทั้งสอง ลูกเลยสองด้านนี้เลย แล้วก็มีก้านด้วยนะ แชร์ค่ะ เมื่อเราใช้จุดในการสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นแบบนี้เลย มีใครทำได้เหมือนครูเอแล้วบ้างเอ่ย การใช้จุดในการสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะนะคะ นอกจากนักเรียนจะได้ผลงานแล้ว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในการที่เราทำงานศิลปะในครั้งนี้เราจะใช้ความอดทนและใช้สมาธิเป็นอย่างมากเลย งานศิลปะชิ้นนี้นอกจากจะเป็นงานแล้ว ยังฝึกความอดทนและสมาธิของเราด้วยค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอการใช้จุดในการสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะ ผลงานของนักเรียนเป็นยังไง อย่าลืมเอามาอวดครูเอด้วยนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ